ม้วนไปเลยค่ะ น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ข้าวต้มผัดกล้วยไข่ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ข้าวเหนียวค่ะ โดยกวางจะล้างข้าวเหนียวให้สะอาดเลยนะคะ พอได้สะอาดตามที่ต้องการแล้วนะคะ กวางจะแช่น้ำทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ครบเวลาเทสะเด็ดน้ำไว้เลยค่ะ แล้วกวางจะใช้ผ้าขาวบางปูที่ลังถึงนะคะ เอาข้าวเหนียวมาเทใส่เลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วแล้ววนให้มีรูไอน้ำขึ้นได้ด้วยนะคะ เอาใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้ แล้วกวางจะเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดค่ะ กวางจะนึ่งที่ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วจะมาทำในส่วนของกะทิกันค่ะ โดยใช้น้ำกะทิ ใบเตย เกลือป่น และน้ำตาลทรายค่ะ เอาน้ำกะทิเทใส่หม้อไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น และใบเตยค่ะ ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วมีกลิ่นหอมๆของใบเตยก็ใช้ได้เลยค่ะ พอข้าวเหนียวครบเวลาเอาลงจากเตาได้เลยค่ะ กวางจะเอาใส่อ่างผสมไว้นะคะ ใส่น้ำกะทิที่ทำเตรียมไว้ลงไปค่ะ คนผสมให้น้ำกะทิโดนทั่วเม็ดข้าวเลยนะคะ ทำตอนที่ข้าวเหนียวยังร้อนๆเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว กวางจะปิดฝาแล้วพักไว้ สิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้จะมาเตรียมในส่วนของกล้วยไข่ค่ะ โดยกวางจะปอกเปลือกเตรียมไว้นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆไว้ได้เลยค่ะ ขนาดตามต้องการได้เลยนะคะ ของกวางจะทำเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ พอข้าวเหนียวครบเวลานะคะ คนพลิกข้าวเหนียวสักหน่อยค่ะ ก็ใช้ได้เลย ส่วนใบตองขนาดตามต้องการได้เลยนะคะ ของกวางจะใช้เป็นแผ่นใหญ่และแผ่นเล็กแบบนี้ค่ะ โดยกวางจะเอาด้านที่นวลประกบกันนะคะ วางเฉียงไว้แบบนี้ค่ะ ตักข้าวเหนียวมาวาง เอากล้วยมาวางค่ะ จับใบตองม้วนเลยค่ะ พับเก็บขอบสักหน่อย และจับตั้งขึ้นค่ะ แล้วกวางจะตัดความยาวออกสักหน่อยนะคะ จับพับทบประกบกันเลยค่ะ ได้แหลมๆแบบนี้พับหางที่เหลือลงค่ะ ประมาณนี้นะคะ และกวางจะทำอีกข้างโดยตัดความยาวออกอีกหน่อยค่ะ จับพับทบประกบทำจีบเหมือนกันนะคะ ได้มุมแหลมๆแบบนี้พับหางลงค่ะ จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกวางทำให้ดูอีกอันนะคะ ตักข้าวเหนียวมาวาง เอากล้วยมาวางค่ะ จับใบตองม้วนเลยนะคะ พับเก็บปลายอีกนิดนึง และจับตั้งขึ้นค่ะ ตัดเอาความยาวออกอีกหน่อยนะคะ และพับทบประกบกันค่ะ จับหางพับลงค่ะ อีกด้านก็ทำเหมือนกันนะคะ ตัดความยาวออกอีกหน่อย พับทบประกบกันค่ะ และจะพับหางลงแบบนี้ค่ะ ได้แล้วกวางจะเอาเรียงใส่ในลังถึงเลยนะคะ แล้วกวางจะเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดเลยค่ะ จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง นึ่ง ยี่สิบ นาที ครบเวลายกลงจากเตาได้เลยค่ะ เอาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วมาแกะดูกันค่ะ ได้แบบนี้เลย นุ่มๆเลย น่ากิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ข้าวต้มผัดกล้วยไข่ที่กวางทำในวันนี้นะคะ ตัวข้าวเหนียวเขาก็จะหวานหวานมันๆ แต่จะหอมตัวเนื้อกล้วยไข่มากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย